คนย่ำนะแล้วถ่ายให้คุณน้ำดูสักหน่อยนึง นี่นี่นะนี่นี่บีบเป๊ะเป็นน้ำนมเลยเมื่อวานไม่กล้าลงจ้าเพราะว่าวานขาไม่ดีนะจ้า เป๊ะเลย เยอะมากเลยเขาดีดลอยเป็นแผลอันนี้เกือบ 100% นะเนี่ย 100% เลยนะเขาดีดนะ 100% เลย เยอะมาก นี่เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยเกือบจะทุกอุณหภูมิอ่ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่นี่นี่เป็นน้ำนมเห็นไหมจ๊ะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ เป็นน้ำนมเลย หมักเทนเดอร์นะจ๊ะเนี่ยเทนเดอร์จ้าของเทนเดอร์เขา กิ่งทองใบ หยกใบหยกใบหยก กิ่งทอง ของเทนเดอร์เขานะจ๊ะเนี่ยของเทนเดอร์เขานะจ๊ะ หมักเทนเดอร์ นี่นะฉีดวันที่2ย่ำวันที่6ฟางไม่มีติดล้อเลยนี่ นี่เอา บีบเม็ดดู นี่เป็นน้ำนมเนี่ย นี่เขาดีด น้ำนมเป๊ะออกมาเลย เดี๋ยวดูใหม่ดูเม็ดใหม่ มีไหมเอ่ย ลงดูก่อนดูก่อน เม็ดไหนมันลอยขึ้นมาบ้าง นี่นะเม็ดนี้นะ นี่เขาเดดเนี่ยเป็นน้ำนมหมดเลย เป็นน้ำนม ย่ำดูเนี่ยบีบ เนี่ยเป็นน้ำนมอ่ะ บีบแล้วมันจะเน่าเป็นน้ำนมเนาะ นี่เป็นน้ำนม ลอยเนี่ยเม็ดลอยขึ้นมา นี่บีบเป็นน้ำนมเลยเนี่ย บีบเป็นน้ำนมในขาวๆเนี่ย